เกรซ กาญจน์เกล้าร่วมงานเปิดตัว BEAT Active พร้อมชวนออกกำลังกายรูปแบบใหม่สไตล์ Interactive งานนี้ค่ะเอาใจใครหลายคนค่ะที่รักในการออกกำลังกายกันค่ะ ล่าสุดกลุ่มบริษัทพิรัตบุรีค่ะนำโดยคุณประพีบุรี ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทพิรัตบุรีค่ะ เปิดตัว BEAT Active Sport Entertainment Premium กับ 55 กิจกรรมค่ะ ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภค่ะ อดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะ และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันไทยไฟท์เป็นประธานในการเปิดโครงการ BEAT Active ค่ะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะยังได้นางเอกสาวสวยค่ะที่ชื่นชอบในการออกกำลังกาย และมีหุ่นที่ fit and firm อยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างเกรซ กาญจน์เกล้ามาร่วมในงานเปิดตัวโครงการ BEAT Active ในครั้งนี้ นอกจากนี้ค่ะสาวเกรซค่ะยังได้โชว์ลีลาหมัดมวยให้ได้ชมกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเห็นลีลาหน่วยก้านของสาวเกรซแล้วเนี่ยไม่เบาจริงๆกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เจอตัวสาวเกรซทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะขอจ่อไมค์สัมภาษณ์เจ้าตัวค่ะ กับการมาร่วมทำกิจกรรมกับ BEAT Active ในครั้งนี้ พร้อมทั้งอัปเดตทริปเที่ยวญี่ปุ่นกับไฮโซนิกค่ะ ส่วนงานละครที่หลายคนคิดถึงค่ะ จะได้เห็นสาวเกรซกลับมาเล่นงานละครอีกเมื่อไหร่ค่ะ ก็ต้องให้เจ้าตัวเป็นคนตอบเอง พร้อมทั้งอัปเดตผลงานซิงเกิลเพลงใหม่ค่ะ และแผนอนาคตเรื่องความรักกับไฮโซนิกเราไปฟังสาวเกรซพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่มี BEAT Active เกิดขึ้น คือขอบคุณจริงๆที่มี BEAT Active เกิดขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่า คือหลังจากโควิดมาค่ะ มันทำให้มีอะไรหลายอย่างมากที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ที่เราอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นทั้งกีฬานะคะ หรือว่า adventure ต่างๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้ทุกอย่างอ่ะถูกรวบรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ สกีอย่างเงี้ย โควิดมันปิดใช่ไหมคะ เราแบบเราไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ เราไม่สามารถที่จะซ้อมสกีได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราห่างหายไปนาน 2-3 ปี กลับไปอีกทีนึงอะฝีมือเราก็จะตก เราก็ต้องไปเริ่มนับใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขามีสกีสโนว์บอร์ด มีทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา ที่นี่จะเป็น hiking เป็นอะไรต่างๆนานาทุกอย่างมีหมดเลยแบบ happy สุดๆอ๋อต่อยมวยนี่คืออยู่แล้ว มันครบทุกอย่างสำหรับเกรซนะ พอรู้ว่ามีที่นี่ก็คือดีใจมากพอรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่เดียวมันแบบมันเป็น one stop service มันจบเลยสำหรับเรื่องของกีฬาการออกกำลังกายหรือว่า adventure ต่างๆ เกรซว่าแบบหลายๆคนก็คงแบบจะชอบเหมือนกันโดยเฉพาะแบบผู้ชายหลายๆคนน่าจะแบบ happy อะมาที่นึงแล้วได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดินทางสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าอุ้ยฟินดีมาก บอกเขาแล้วว่าเจอแน่เลยเจอฉันสิงอยู่แถวนี้แน่นอนฝากด้วยนะคะกับ BEAT Active นะคะเกรซเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแบบเป็นชาว active เหมือนกันกับเกรซเนี้ยก็น่าจะชอบที่นี่รวมถึงคนที่ใครที่รักกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามที่นี่เขามี support ทุกอย่างหมด แล้วก็เป็น one stop service ที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา adventure อะไรเงี้ยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยก็มากันได้ค่ะอ๋อใช่พักผ่อนหย่อนใจเป็นการชาร์จแบตนิดนึงไม่มีของฝาก ไม่แย่เนาะฉันมันแย่ อยู่แล้ว ทุกคนที่ไปญี่ปุ่นนะคะมันจะเป็นจังหวะที่แบบจะไปตอนหนาวพอดีแต่ครั้งนี้มันคือแบบมันกลับพอดีพอดีพองามแบบว่าทำให้เราแบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยแบบรู้สึกแบบ happy มากๆสำหรับทริปนี้เราก็นั่นแหละตากล้องท้องถิ่นอย่างที่บอกเราก็ต้องจ้างเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนเราไม่ชอบถ่ายรูปเขาก็ไปได้คือมันเป็นทริปที่เขาไปทำงานคุยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกรซก็เลยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงจังหวะที่เราว่างพอดีเราก็เลยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนว่าไปชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยแล้วอากาศมันก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็จะได้ไม่มีปัญหากันเพื่อความสุขทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำการจ้างตากล้องก็ลองหาช่างภาพคนที่เป็นคนไทยอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหาดูก็เจอก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคก็ไปเที่ยวด้วยกันแหละ 2-3 คนก็ happy เราเดินสายนักร้องเราก็ต้องมีอยู่แล้วสักหน่อยสักหนึ่ง
มีใช่ไหมเขาดาวปีนี้เราจะได้ยินเสียง
โอ๊ยอาจจะไม่ได้เขาดาวอาจจะไม่รับ ก็จะเป็นเทศกาลปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับไว้แล้วกุมภาเจอเลยเพลงใหม่เจอแน่เตรียมอุดหูไว้เลยก็จะต้องรอดูนั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไงรอกันหน่อยจะรอสักครู่อ๋อยังค่ะ
พูดไปก่อน
พูดไปก่อน มันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วที่เราจะพูดไปก่อน มันเป็น plan ในอนาคตที่อยู่บนมโนของเราว่ามันจะออกกุมภาอะไรเงี้ยก็ได้แต่หวังให้มันออกกุมภา
เราจะจริงจังเรื่องงานเพลงไปถึงเมื่อไหร่คิดว่าแล้วจะกลับมารับละครตลอดไป
ตลอดไป เธอเขาเซ็นสัญญาฉันแล้วอีก3 ปี ฉันต้องจริงจังให้เขา
ก็คือไม่รับละครเลย
คือไม่ถึงขั้นไม่รับละครไม่รับละครปีนี้ปีหน้าอาจจะรับถ้าเราสมมติว่าเราสามารถที่จะแบบแบ่งได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รับละครแค่ปีนี้คือต้องขอบคุณทุกคนที่แบบยังแบบยังเชื่อมั่นในตัวเราที่ยังแบบส่งละครมา แต่ว่าในช่วงนี้จนถึงกลางปีหรือเกือบปลายปีหน้าไม่สามารถแล้วจริงๆคือยังอยากที่จะแบบ enjoy กับการทำเพลงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของระยะเวลาความพร้อมในตอนนั้นแล้วก็งานในตอนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ยังคิดถึงละครแหละก็ยังอยากถ่ายละครแหละเพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้จริงจังกับเรื่องงานจริงจังกับงานเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนเราเพิ่งจะแบบ เดินสายนักร้องจะเริ่มก้าวนับหนึ่งใหม่ครั้ง
เข้าวงการเนาะ
ใช่เราจะเป็นแบบ rookie เพิ่งเข้าวงการเป็นนักร้องหน้าใหม่ ก็จะปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆยังไม่มีเรื่องข่าวดีแน่นอนยังไม่ได้มองเลยคนก็ถามเยอะแหละแต่ว่าก็ถามไปก่อนไม่เป็นไรถามไปเรื่อยๆตอบได้ยังไหวก็ตอบอยู่ไม่ได้คุยแบบคุยว่าเราจะอะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไงแต่เพียงแต่ว่ามันก็คือเราจริงจังกันอย่างเงี้ยค่ะอนาคตเราก็มองซึ่งกันและกันละค่ะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมองซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแหละเราก็ไม่ได้จะมองหรือจะไม่อะไรยังไงแต่เพียงแต่ว่าเกรซยัง enjoy กับการใช้ชีวิตในการทำงานของเราเต็มที่และที่สำคัญเลยคือเกรซอะยังไม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ตัวเองได้เต็มที่เลยฉันจึงรู้สึกว่าตัวเองยังทำงานหนักอยู่อยากมีเวลาแบบพาพ่อแม่ไปเที่ยวแบบฉ่ำๆแบบได้ใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปเริ่มต้นที่จะมีครอบครัวของตัวเองอีกที